ยไปนอนตรงแพสะพานมอญแพงก็แพงนอนก็ไม่ได้ feeling อะไรเลย นอนก็ไม่ได้ feeling อะไรเลยในสะพานมอญ พี่เคยไปแล้วไปเที่ยวสะพานมอญ ไปนอนเลยนอนตรงไอ้ ตรงใต้สะพานน่ะเขาจริงไม่ได้ feeling อะไรเลย <laughs> แล้วก็ตำนานด้วยนะตำนานตอนนั้นเพิ่งคบกับแฟนใหม่ๆ ตอนนั้นเพิ่งคบกับแฟนใหม่ๆ แล้วก็แฟนตอนนั้นขี้งอนฟอร์ดขี้งอนมากตอนนั้น พูดอะไรนิดนึงอะไรไม่ได้เข้าหูไม่ได้เลยนะ งอนตอนนั้นก็ไปเที่ยวด้วยกันมีไอ้พลแล้วก็ผู้จัดการเก่ามีเพื่อนเขาไปเที่ยวสะพานมอญกัน แล้วก็ไปจองที่พักเป็นแพนอนใต้ ก็ตกลงกันอะไรกันเรียบร้อยแล้วอ่ะกินให้กินหมูกระทะก็กินอะไรกัน แล้วก็บอกก็ต้องแบบ ถึงเวลานะนอนดึกแล้วก็แยกต้องแยกควรจะแยกย้ายกันนอนนู่นนี่นั่น ก็เหมือนว่าฟอร์ดเขาก็ห่วงเพื่อนเขา เขาก็ห่วงเพื่อนเขาเขาก็อยากนั่งกับเจ้าพล นั่งอยู่ข้างนอกแล้วเขาก็ดื่มอะไรกันดิ้งอะไรกันก็ไม่รู้ดิฉันก็ ไม่ยอมเข้ามานอนนะดิฉันก็เลยส่งข้อความ ไปหาผู้จัดการเก่าฉะนั้นดูที่เนี่ยมันไม่ยอมนอนนู่นนี่นั่น นางก็คงอาจเห็นข้อความมั้งก็เลยนางก็เลยยิ่งงอน แล้วก็ใส่เสื้อชูชีพ ตอนนั้นน่าจะกึ่มๆแล้วแหละกึ่มๆน่าจะกินเบียร์กันกึ่ม ก็เลยใส่เสื้อชูชีพนอนเพราะว่ากลัวอะไรกลัวน้ำขึ้น กลัวน้ำขึ้นหรือกลัวนอนดิ้นแล้วก็ตกแพตายกลัวตาย <laughs> นึกถึงที่ไรขับนู่นทีเลย มันกลัวตายอีฟอร์ดมันกลัวตาย กับเพื่อนมัน มันกลัวตายค่ะมันก็เลยใส่เสื้อชูชีพนอนข้างนอก <laughs> แต่ ใส่เสื้อมันใส่เสื้อชูชีพ นอนกับเพื่อนมันสองคนมันไม่ยอมเข้ามานอนข้างในนะมันดิฉันบ่นมันไงดิฉันบ่นมัน มันไม่มานอน จนอะไรวะก็เลยจนแบบดิฉันแบบพูดทำนองว่าโอเคงั้นพรุ่งนี้ก็ไม่ต้องไปเที่ยวต่อแล้วไม่ต้องไปเที่ยวต่อแล้วกลับเลย ไม่ต้องไปเที่ยวนู่นนี่นั่นเขาคิดยังไงเขาไม่รู้เขาก็แบบไม่พอใจอะเข้ามานอนนะไม่พอใจแล้วก็ ไม่ถอดสูชูชีพ <laughs> เข้ามานอนเหมือนกันนะสุดท้ายก็เข้ามานอนในห้องนะเข้ามานอนขึ้นเตียงมาแล้วก็ไม่ถอดชูชีพ <laughs> แล้วมันก็นอนทั้งชูชีพนอนข้างเตียง แต่มันใส่ชูชีพ <laughs> โอ้ยขำ แล้วก็มีหน้าตื่นเช้ามาเขาก็มีหน้าเธอตื่นเช้ามาเขาก็มาบ่นเขาบอกเขานอนเจ็บหลัง เขาเจ็บหลังเขาตื่นมาเขาบอกเขาเจ็บหลังดูสิไม่มีน้ำใจเลยไม่ถอดชูชีพให้มันมาด่าเราอีกนะ <laughs> มันมาด่าเราอีกมันว่าเราอีก มันมาบอกว่าเราอ่ะใจดำ มันไปบ่นกับเพื่อนมันมันบอกว่าเราอ่ะใจดำนึกว่าจะถอดชูชีพให้มันก็ไม่ถอดชูชีพให้มัน <laughs> แล้วมันก็นอนทั้งชูชีพ ตลกแล้วก็นอนหันหลังให้ด้วยนะนอนหันหลังเหมือนงอนไงเหมือนงอนเราบ่นให้ อะไรให้งอน งอน <laughs> แล้วก็ใส่ลืมถ่ายรูปไว้นะตอนนั้นนะตลกนะลืมนะตอนที่มันถ่ายใส่ชูชีพนอนบนเตียงอ่ะ ดิฉันถ้าจะถ่ายรูปไปลืม ตลกสนุกตอนนั้นน่ะ ฟีลลิ่ง <laughs> น่าจะเมาหรือว่าอะไรทั้งอย่างหนึ่งน่าจะเมา น่าจะเมา น่าจะเมาน่าจะเมาตลก เรื่องเล่าตำนานใส่ชูชีพนอน ลืมไงไม่ได้คิด แต่เราก็โกรธจริงนะ เราก็โกรธจริงเพราะว่าฟอร์ดตอนนั้นมันติดเพื่อน มันติดเพื่อนแล้วเวลามันติดเพื่อนแล้วมันเราพูดอะไรมันไม่ฟังมันห่วงแต่เพื่อนมันไง เราก็แบบ ทำไมพูดไม่รู้เรื่องนะพูดไปแล้ว บอกไปแล้วน่าจะเข้าใจอยากกินหมูกระทะก็ให้กินดิฉันน่ะไม่ได้กินหรอกวันนั้นนะเพราะว่าดิฉันแบบไม่หิว อยากกินหมูกระทะก็กินก็กินไปก็ไม่ได้ว่าอะไรก็กินหมูกระทะไป อะไรไป แต่ถึงเวลานอนน่ะต้องนอน ตอนถึงเวลานอนไม่นอนไง แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ต้องไปเที่ยวต่ออีกอะไรอีกอย่างเงี้ย แต่ไอ้พลมันขับรถเก่งนะไอ้พลน่ะเพื่อนมันน่ะเผยพลเนี่ย ขับรถเก่ง เพื่อนมันขับรถเก่ง ขับรถเก่ง พลเป็นคนขับรถ ตอนนั้นขำเหมือนตอนนี้มันไม่ขำมาสิมันโกรธกันจริงอ่ะมันโกรธจริง มันโกรธจริง <laughs> โกรธจริง ไม่ขำ นอนหันหลังให้กูกูก็หันหลังให้มึงอะ <laughs> ฟิลอะมึงหันหลังให้กูอะมึงหันหลังให้กูกูก็หันหลังให้มึงอะ จบ จบค่ะ ต่างคนต่างนอน จบ <laughs> ไปทริปทีไรมีเรื่องทุกที ไปทริปทีไรมีเรื่องทุกที แต่ตอนที่คบกันใหม่ๆหนักกว่านี้อีก ที่พาไปเที่ยวการเอ้ยที่พาไปเที่ยวราชบุรีอะ ราชบุรีนะ จะ ออกมานอนนอกห้องเลยนะเอาผ้าขนหนูมาออกมานอนตรงชิงช้า เออ แล้วเขาก็โทรไปฟ้องเพื่อนเขาตอนนี้อีพลไม่ได้มาโทรไปฟ้องอีพล โทรไปฟ้องอีพลเขาจะกลับบ้านเลยนะ จะเรียกแก๊ปจากราชบุรีไปกรุงเทพ <laughs> จะเรียกแก๊ป จะเรียกแก๊ปจากราชบุรีโทรหาเพื่อนหน่อยว่า พลที่นี่มีแก๊ปเปล่าวะเออข้าจะเรียกแก๊ป <laughs> จะเรียกรถแต่เรียกไม่เป็น จะเรียกแก๊ป <laughs> จะหาแก๊ปจากราชบุรีค่ะ จะกลับบุรีรัมย์ค่ะ ไม่พอใจ ดิฉันว่าให้ไง ดิฉันว่าให้ อ่ะก็จะไม่ให้ว่ายังไง ก็จะไม่ให้ว่ายังไงเพิ่งไปทำหน้ามาทำ PRP หน้าแดง ทำ PRP มาทำ PRP หน้าแดงไงที่เอาเกล็ดเลือดไปปั่นใช่ไหม เอาเกล็ดเลือดไปปั่นหน้า หน้าก็แดงมาไป เราก็พาไปคลินิกพี่หมออ้ำแล้วก็อุตส่าห์คิดทิปคิดอะไรให้ทั้งหมดเลยนะ ตอนนั้นน่ะเออคิดทงคิดทิปคิดอะไรให้ แล้วก็จองที่พักอย่างดีนะ โรงแรมอย่างดีเลย แถวราชบุรี แถวแถวแต่ไม่ไกลจากตลาดน้ำตลาดน้ำดำเนินสะดวก ไม่ได้ไกลกันเลย จากตรงนั้นแล้วก็จองให้อะไรให้ อ่ะ ทำหน้ามาเสร็จก็ไปเข้าที่พักเลี้ยงข้าวเลี้ยงอะไรอย่างดีนะตอนนั้น หน้าก็แดงเพราะทำ PRP มา ก็เราก็คิดแล้วก็บอกว่า เออ เราก็เห็นว่ากินข้าวกินอะไรแล้วเรียบร้อยใช่ไหมมื้อค่ำก็ควรนอน ดิฉันเป็นคนแค่แบบนี้ว่าอ่ะเวลากินกินเวลาเที่ยวเที่ยวเวลานอนนอน เพราะว่าถ้าไม่นอนแผนวันพรุ่งนี้มันจะสลวนไปหมดเลย แค่เราแบบไม่ alert อ่ะ ไม่ได้นอนใช่ไหม ไม่ได้นอน คือเวลาแผนเวลาเที่ยวมันต้องมีเวลา ใช่ไหมเออโอเค เรานอนตอนนี้พรุ่งนี้เราตื่นมาเราไปไหนเราทำอะไรต่อมันก็จะเป็นแผนเป็นระบบเป็นเวลา <coughs> แต่วัยรุ่นน่ะ มันจะไม่มีแผนกลางคืนน่ะ มันจะชอบไปตั้งวงกันแล้วมันไม่นอน พอมันไม่นอนปุ๊บตอนเช้ามันก็จะไม่อยากตื่น มันก็จะตื่นสาย ตื่นสายปุ๊บเวลามันก็จะ late เวลามันก็จะ late โปรแกรมมันก็จะเคลื่อน มันก็จะแบบดิฉันจะไม่ค่อยชอบ คือดิฉันจะต้องแบบ เป๊ะเป๊ะนิดนึง ดิฉันจะค่อนข้างกะเวลาทางนี้ตรงนี้ต้องนอนละ5 ทุ่มต้องนอนนู่นนี่นั่นเดี๋ยวเช้าไปนู่นไปนี่ก็ว่ากันไป ใช่ไหมทำ PRP ทำ PRP เสร็จแล้วก็มาพักที่โรงแรม เพราะว่าเดี๋ยววันพรุ่งนี้จะมีโปรแกรมไปเที่ยว เที่ยวไหนบ้างพรุ่งนี้เที่ยวตลาดน้ำดำเนินสะดวก ตลาดน้ำดำเนินสะดวกเสร็จก็จะไป ขี่ช้าง จะไปปางช้าง จะไปดูเสือจะไปถ่ายรูปกับเสือกับอะไรก็ว่ากันไป ก็คุยกันเสร็จก็ยังดีนะ ไม่ได้มีปัญหาอะไรกันก็ มากลับจากคลินิกพี่หมออ้ำก็จองนู่นนี่นั่นเล่าขวัญ ประชื่นเล่าขวัญแฟนละก็ กินข้าว <coughs> กินอะไรกันเสร็จแล้วก็นึกว่าไม่มีอะไร นอนทีนี้ก็อ่ะทีนี้ก็คิดว่าไม่มีอะไรเข้าห้องนอนสักพักมันเหมือนว่าอีชัยตัวต้นเรื่องคืออีชัย อีชัยมันไม่นอน แล้วมันจะดิ้ง และอีชัยเป็นโควิด อีชัยไม่ได้ทำหน้ากับเขาด้วยนะไปคลินิกพี่หมออ้ำอีชัยก็ไม่ได้ทำหน้าเพราะอีชัยเป็นโควิด อีชัยเป็นโควิด ตัวเองเป็นโควิดไม่พอไม่นอนไม่พอดิ้ง ซื้อเบียร์กระป๋องมาจากไหนไม่รู้หรือมันอยู่ในตู้ในห้องเนี่ยดิฉันจำไม่ได้แล้วมีเบียร์กระป๋อง ก็เรียกอีฟอร์ด ไปนั่งดิ้งด้วย ดิฉันก็ของขึ้นสิ ดิฉันก็ของขึ้นสิเพราะว่าเราก็คิดว่าโอเครู้เรื่องรู้ราวแล้ว เพราะว่ากินข้าว มาถึงโรงแรมก็กินข้าวนั่งกินข้าวกันเรียบร้อยแล้วก็ คุยกันอะไรกันเมาส์มอยซอยแปดก็คิดว่าเข้าห้องใครห้องมันก็ควรจะอาบน้ำแล้วก็นอน ก็ไม่จ้า ไม่จ้าอีชัยอีตัวต้นเรื่อง ก็น่าจะทักข้อความมาหาฟอร์ด ชวนฟอร์ดไปนั่งคุยไปดิ้งกันอะไรกันเราก็ว่า ทำไมไม่รักตัวเองวะ ทำไมไม่รักตัวเองพาไปทำหน้าก็พาไปแล้วก็น่าจะรู้เรื่องก็ควรต้องนอนไหมพักหน้าหน้าก็แดงอยู่อย่าไปนั่งกินเบียร์กับอีชัยอีกอีชัยก็เป็นโควิด เดี๋ยวอีกถ้าติดโควิดขึ้นมาก็ซวยกันหมดแล้วกูก็ซวยด้วยมึงก็ซวยด้วยงานก็เสียชิบหายวายป่วงกันหมดทีเนี้ย งานก็เข้า ยาวเลยไอ้เราอะมองเราเวลาเรามองอะไรเรามองเป็น step step อะ แต่เขาวัยรุ่นเขาก็ไม่ได้คิดอะไรอะก็ยังไม่ง่วงเอาโอเคพี่ฟอร์ดนะมันก็อาจจะคิดโอเคพี่ชัยเรียก ก็ยังไม่ดึกมากเอาพี่ชัยเรียกก็เอาไปนั่งกินนู่นนี่นั่นดิฉันก็อ้าวคุยรู้เรื่องแล้วทำไมทำนี้ฉันก็เลยโพสต์ปึ้งลง Facebook ไป ทิ้งระเบิดบอม ลง Facebook ไปปึ้ง status ทีนี้แหละวงแตกเลยจ้านางน่าจะเห็นแบบ นางน่าจะเห็นข้อความใน Facebook วงแตกเลยทีนี้รีบกลับมาก็ไม่นอนนะจ๊ะ กลับมาเหมือนมาอาบน้ำหรืออะไรดิฉันก็นอนแล้วฉันก็ปิดไฟฉันก็ไม่รอฉันก็ปิดไฟนอน นางก็มาจะเดินมาเลยฉันรู้แหละเดินกลับมา บอกว่า ถ้าเขาไม่รักตัวเองก็ช่างมันเถอะหรืออะไรสักอย่างนึงโอเคอะไรอันเนี้ย สักอย่างพิมพ์ว่าประมาณเนี้ยอะไรเงี้ยถ้า เรารักเขาเขาไม่รักตัวเขาเองก็ช่างเขาเถอะอะไรสักอย่างประมาณเนี้ย อารมณ์แบบ feel แบบผู้หญิงอ่ะก็จะแบบ ผู้หญิงน้อยใจก็จะระบายอะไรประมาณเนี้ย กลับมาก็คิดว่าโอเคเห็นเอ้ยโพสต์ได้ผลนะกระเทยอ่ะกระเทยเฮ้ย โพสต์ฉันได้ผลก็ประชดประมาณประชดประชดนั่นแหละถ้าไม่รักตัวเองก็นู่นนี่นั่นอะไรประมาณเนี้ย เราก็คิดได้ผลละโพสต์ไปแฟนกลับมานอน คิดผิดจ้ามึงมานะมาอาบน้ำอาบน้ำเสร็จปุ๊บไม่นอนจ้าถือผ้าขนหนู โกรธดิฉันที่ดิฉันโพสต์ โกรธผู้ชายโกรธที่ดิฉันโพสต์ <laughs> อาบน้ำเสร็จลากผ้าขนหนูออกไป เดินออกจากห้องไป หาไม่เจอ หาไม่เจอเดินออกจากห้องไปตายหาที่ไหนไม่รู้เป็นเรื่องเป็นราวอีกกูเอ้า นึกจะมานอนตายหาไปไหนก็ล่ะ ก็ต้องลุกออกมาเดินตามหามัน ที่หายแล้วลูกเข้าไปไหนวะคิดไปถึงไหนถึงไหนแล้วมันจะน้อยใจหนีไปไหนวะเนี่ย นู่นนี่นั่นหายไปพร้อมผ้าขนหนู ที่ไหนได้โน่นไปนั่งอยู่ที่ชิงช้า หน้าโรงแรม น่าจะเป็นสนามเด็กเล่นน่ะแล้วมีชิงช้าหรืออะไรอ่ะหน้าโรงแรมนั่นแหละ แล้วก็โทรหาเพื่อนตอนนั้นเวลาเขามีอะไรเขาจะโทรหาอีพล อีพลนี่เป็นเพื่อนที่สนิทมากเพื่อนรักเพื่อนเลิฟอยู่ด้วยกันมาอีพลมันชื่ออะไรว่าอะไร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 พลวัฒน์หรือวิทยวัฒน์อะไรมันไม่รู้นะชื่อจริงจำชื่อไม่แต่มันชื่อเล่นชื่ออีพล โทรคุยกับเพื่อนโทรหาเพื่อน พลข้าจะกลับแล้วว่ะพลข้าไม่อยู่แล้ว พลข้าไม่ไหวแล้วพล ถ้าข้าเรียกแก๊ปจากที่นี่ <laughs> พลถ้าข้าจะเรียกรถเรียกยังไงวะที่นี่จะมีแก๊ปไหมนู่นนี่นั่น <laughs> เอาผ้าขนหนูหล่อนจะกลับก็ได้ค่ะแต่หล่อนต้องเอาผ้าขนหนูมาไว้ที่ห้องก่อน แล้วหล่อนจะกลับแล้วหล่อนเอาผ้าขนหนูเข้าไปไม่ได้ค่ะ ฉันจะโดนปรับเงินค่ะ หล่อนจะเรียกก่อนที่หล่อนจะเรียกแก๊ปหล่อนเอาผ้าขนหนูมาคืนก่อน <laughs> แล้วก็ทริปนั้นก็ไม่สนุกไปเลยนะ พอไปอีกวันหนึ่งไม่สนุกเลยก็งอนแล้วก็หาเจอให้ โทรหาให้อันนี้ สุดท้ายหาเจอนะหาเจอโทรหาให้ เดือดร้อนพนักงานโรงแรมอีกมึงต้องปั่นจักรยาน เดือดร้อนสิ โทรหาพนักงานโรงแรมเลยคนหาย <laughs> ลูกค้าที่เข้าพัก หายค่ะเดือดร้อนเลยมึงพนักงานโรงแรมต้องปั่นจักรยานเอาไว้ฉายส่อง เหมือนหากบเลยอะ มันหากบเลยอะ จริงมันไม่ได้ตลกหรอกแต่เล่าให้มันตลกแต่มันฟีลลิ่งนี้จริงๆแต่ตอนนั้นมันไม่ได้ตลกนะลูกเขาหายไปอย่างเงี้ย แล้วก็ดึกแล้วลูกเขาหายไป แล้วเราก็ไม่รู้ที่มันจะคิดมากมันจะน้อยใจเดินกลับบ้านหรือเปล่าหรือว่าอะไร แล้วก็ไม่บอกไม่กล่าวเราก็กลัวลูกเขาหายอ่ะ ลูกเขาหาย <laughs> หายนาน หาไม่เจอจนแบบเอาโอเค หาไปหามาเจอ หาไปหามาเจอ ไปนอนขดอยู่ที่ชิงช้าที่สนามเด็กเล่นนอนขดอยู่ เอาผ้าขนหนูห่ม <laughs> เอาผ้าขนหนูห่ม ไปนอนขด ไปนอนขดอยู่ที่ชิงช้า น่ารักนะนางก็น่ารักนะ แต่เราอ่ะมันไม่ได้คิด feeling แบบนี้ไง เรามันก็แบบ feeling แบบจริงจังไปแล้วอ่ะ feeling แบบ เราไม่ได้ถ้าเรามองแบบมุมเนี้ยเราก็จะนะถ้าสมมตินะถ้ามองย้อนกลับไปแล้วว่า ก็ feel แบบวัยรุ่นเขาก็ feel วัยรุ่นเขาก็อาจจะแบบ เราถ้าสมมุติว่าเรามองย้อนกลับไปอ่ะเราน่าจะมองด้วย feeling แบบสงสารนางนะสงสารนางเอ็นดูนาง อย่าไปด่านางมากเลยอย่าไปว่านางมากเลยวัยรุ่นอะไรอย่างเงี้ย ใช่ไหม feeling เนาะถ้าเรามองได้แต่เราดันไม่มองแบบนั้นไง ผู้ชายก็งอนไอ้เราก็หัวร้อนโกรธ เป็นแบบนั้นนะ แล้วอีกวันหนึ่งนะทริปนะโอ้ไม่มีอะไรสนุกเลยจ้า ตลาดน้ำดำเนินสะดวกที่ไม่ได้เป็นตลาดน้ำดำเนินสะดวกแล้วก็เป็นอย่างที่คิดหมดเลยนะอีชัย ก็โควิดไข้แตกเลยไข้ขึ้นเลยพออีกวันหนึ่งนะมันตัวร้อนจีเลยไข้ขึ้นเลย ไข้ขึ้นเลยมันไข้ขึ้นเลยมันไปเที่ยวตลาดน้ำมันเหมือนคนใกล้ตายเลยหน้าสีหน้าตามันเขาขี่ช้างกันมันก็ขี่ไม่ได้มันไม่ขึ้น <laughs> ขึ้นช้างไม่ไหว นะไปตลาดน้ำก็ไม่ได้ไม่อยากเดินแล้วไม่ไหว ไม่ไหว แต่ก็ดีที่ฟอร์ดมันไม่ติดถ้าฟอร์ดติดด้วยดิฉันติดด้วยก็จบหมดเลย เนี่ย feeling มันก็ประมาณนี้เที่ยวไม่สนุกเลย นะขึ้นช้างก็ขึ้นช้างด้วยอารมณ์แบบ ขึ้นช้างก็ขึ้นช้างด้วยแบบ อารมณ์แบบ <laughs> ประมาณว่ามาด้วยกันแล้วทำยังไงอะแต่ยังงอนกันอยู่แต่นอนว่ายังงอนกันอยู่ยังโกรธกันอยู่ แต่ว่าก็มาด้วยกันแล้วอย่างเงี้ยทำยังไง ก็นะกลายเป็น feeling นี้ไป กลายเป็น feeling นี้ไปตำนานเยอะ ตำนานเยอะค่ะ <laughs> เดี๋ยวดิฉันนึกได้ฉันก็เล่าให้ฟังอีก ตำนานตำใจ ตำนานตำใจก็จะ feeling นี้แหละ feeling ประมาณนี้ ทุกคนจะไปนอนแล้วแค่นี้นะ 02:38 แล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้มาเล่าให้ฟังใหม่แค่นี้นะคะทุกคนนอนหลับฝันดีทุกคนเลย ฉ่ำวันนี้เล่าฉ่ำอะไรฉ่ำ นะ แค่นี้นะบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายจะนอนแล้วนอนแล้วเดี๋ยววันนี้ตื่นมาคุยกันจ้าบ๊ายบายจ้า บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายฝันดีทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ ฝันดีจ้าฝันดีจ้าฝันดีจ้า Good night นะคะ พี่รัก good night.